เนี่ยเกิดครั้งนั้นนะพวกเราคงจำได้เมื่อปีสามสอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
พัดบ้านเรือนผู้คนเนี่ยเสียหายไปจำนวนมากแล้วก็พื้นที่ป่า ต้นไม้เนี่ยล้มระเนระนาดนะครับทางกรมป่าไม้จึงได้มีโครงการประยุกต์เกมซึ่งไปปลูกสร้างสวนป่าเนี่ย ในพื้นที่ ประมาณ หกหมื่นไร่ นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้ถูกกลุ่มนายทุน เข้าไปทานต้นไม้แล้วตัดต้นไม้แล้วก็ไปปลูกยางพาราและปลูกปาล์ม ทางหน่วยงานในพื้นที่ก็ได้รายงานไปยังส่วนกลาง เราในฐานะ หน่วยงานในส่วนกลางก็ได้ได้ลงมาดูได้เอาฮอมาบินดูปรากฏว่าเป็นจริงตามที่เขาแจ้ง จึงได้ มาดำเนินจับกุมในวันนี้ ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราเราพบเจอ เราได้ดำเนินการจับกุม คือก่อนหน้านี้ก็มีการจับกุมไปหลายแปลงแล้ว วันนี้เราก็จับกุมเพิ่มอีกสองแปลงนะฮะ สองแปลงก็ประมาณสองร้อยไร่ แล้วเจ้าที่ก็จะดำเนินตรวจสอบพื้นที่แปลงอื่นเข้าไป แต่สภาพพื้นที่เนี่ยเข้ามันเข้าไปลึก แล้วยากลำบากถ้าทางฮอจะเห็นสภาพพื้นที่ถูกบุกรุกเป็นจำนวนมากเราจะเห็นไม้ที่ถูกคาน ตายเป็นจำนวนมากนะแล้วก็แปรรูปเอาไปขายด้วย นะครับ ได้ข่าวว่ามีมีของข้าราชการบางคนด้วย ซึ่งวันนี้แปลงที่เราเราก็จะได้แจ้งความดำเนินคดี กับพนักงานสอบสวนหลังจากนั้นเราก็จะประกาศรื้อถอนตามมาตรา ยี่สิบห้า เสร็จแล้วก็จะได้ฟื้นฟูสภาพพื้นที่ตรงนั้นต่อไปครับ
อย่างป่าวันนี้เนี่ยสองแปลง แล้วยังมีที่จะ
ยังมียังมีฮะเพราะว่าเจ้าที่ก็ได้ตรวจทำไปเรื่อยๆนะครับ ตรวจสอบแล้วทำไปเรื่อยๆ
การป้องกันทางทางสำนักงานมีไหมตอนนี้หลังจากนี้
มีทางสำนักงานเขาก็มีสายตรวจมีอะไรจะเอ็กซเรย์พื้นที่ต่อไปเรื่อยๆครับ ทั้งโครงการทั้งหกหมื่นไร่เนี่ยที่ถูกบุกรุกนะครับ
ความ พื้นที่กับเอ่อบุคลากรที่ว่าของป่าไม้ที่ว่าที่อยู่นี้พอเพียงไหมครับหรือว่าขาด
เอ่อคือคือกำลังเราเนี่ยเรามีเจ้าที่ประจำอยู่แล้วแต่ถ้ามันรุนแรงเราก็ย้ายกำลังมาช่วยเสริมได้ เจ้าหน้าที่ถามว่าถ้าประจำอยู่พอไหมก็คงไม่พอหรอกแต่เรามีสายตรวจมีหน่วยเฉพาะกิจเข้ามาช่วยระดม
เอ่อสรุปรวมว่าพื้นที่ที่บุกรุกเนี่ยประมาณกี่ไร่ตอนนี้ทั้งหมด
เอ่อตอนนี้ที่ที่พบเห็นแล้วที่จับกุมไปแล้วนี่ก็หลายร้อยนะครับหลายร้อยไร่ครับแต่วันนี้
หลายร้อย
วันนี้สักประมาณสองร้อยได้นะครับ
เห็นว่ามีมีเจ้าหน้าที่มีเอี่ยวหมายความว่าส่วนไหนพอที่จะระบุ
คือมีมีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันว่ามีข้าราชการบางคนเนี่ยของกรมอุทยานเนี่ย เอาพื้นที่สวนป่าไปขาย
อืม
นะครับมีเล่าแต่ผมยังยังไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรก็ ก็จะให้เขาลองสืบหาดูว่าเป็นจริงเท็จขนาดไหน เราก็เห็นใช่ไหมต้นไม้ปลูก
ครับครับครับ
ใช่ครับ
โตใหญ่มันหมดอะ
ครับหมดแล้วครับ
เป็นหมดเลย
ครับ
ครับ
การตายเยอะ
ครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ทำนะมันก็จะลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่มีที่ที่สิ้นสุดอะ
ก็ ป่าก็หมดอยู่ดีอย่างนั้นถ้าว่าไม่มี
คนบุกแล้วถูกทำลายถูกรื้อถอนคนต่อมาเขาก็ไม่กล้าทำ
อะไร เพราะการลงทุนมันเยอะ
ถูกไหม ใช่ครับ
ใช่ การลงทุนเยอะ
คนที่จะลงทุนปลูกยางปลูกปาล์มเนี่ยมันไม่ใช่ลงทุนไร่ละหมื่นสองหมื่น
ใช่
มันมากกว่าหมื่นสองหมื่นอีกใช่ไหมกว่าจะถึงตรงถึงจะเก็บผลผลิตเขาจะเอาเงินที่ไหนกินอ่ะ
ใช่
กลุ่มพวกนี้มันต้องเป็นกลุ่มที่มีไม่ใช่คนยากไร้หรือคนจนหรอกมันต้องเป็นระดับคนชั้นกลางค่อนข้างที่มีเงินหรือมี
ในทุน
เป็นนายทุนทั้งนั้นแหละ
มีอิทธิพลที่ในพื้นที่ต่างหากด้วย
เป็น อิทธิพล
ใช่ครับ
เอ่อทั้งอิทธิพลในพื้นที่ทั้งบางทีมีหน้าที่การงานเป็นเหมือนผู้ใหญ่กำนันมั่ง
ครับ
บางทีก็เป็นอย่างอื่นอีก
ครับ มันไม่ใช่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรอกแต่แต่เนื่องจากสภาพพื้นที่เห็นไหมมันเป็นหุบเขาเป็นอะไรเข้าไปด้วยความยากลำบากเรายังเดินเข้าไปไม่ไหวเลยเห็นไหม อย่างน้อยมันก็เป็นการเอาพื้นที่คืนกลับมาส่วนหนึ่งแล้วก็คนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ในสิ่งนั้น คนต่อมาเขาก็จะไม่สามารถที่จะ กล้าเข้ามาทำอีกนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนเราก็ว่าแย่ง
การรื้อถอน นะครับ
จับ จับกุมแล้วประกาศรื้อถอนเลยใช่ไหมครับ
ฮะจับกลุ่มเสร็จแล้วก็จะประกาศ
ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการนี้ประมาณ
อย่างน้อยสิบห้าวัน นะฮะ นะเราจะประกาศ เพื่อจะหาตัวผู้กระทำผิดนะครับแล้วก็มา ยืนยันในการเป็นเจ้าของนะครับ ถ้าหากว่า ภายในเวลาที่กำหนดแล้ว เขาไม่มาเนี่ยเราก็จะต้องมีการ ประกาศรื้อถอน